เครื่องซักผ้า HITACHI นะครับ ผมรื้อแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเปลี่ยนยางตัวนี้ครับ ยางตัวนี้เป็นตัวเก่า นะครับ มันจะสวมอยู่แบบนี้ นะ คือมัน มันหลวม มันหลวมแล้วทีนี้เวลามันแกว่งมันหมุนเนี่ย น้ำมันรั่วลงไปได้นะครับ มันหลวมแล้วมันน้ำมันรั่วรั่วแล้วจะรั่วตามนี้ลงมา แล้วจะมาโดนมอเตอร์ นะครับ นี่คือมอเตอร์อบแห้งของ HITACHI นะครับ ผมถอดออกมา มอเตอร์นี้จะเป็นลูกปืน นะครับ ตอนนี้ทดสอบแล้วคือมอเตอร์ไม่เสียนะครับ จะใส่เข้าไปเดิมๆแต่ว่าติด ติดตรงที่สนิมสนิมขึ้นจับมันหมุนไม่ไป ก็ใช้สเปรย์ฉีด นะครับ ฉีดฉีดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะ ฉีดทิ้งไว้ ฉีดทิ้งไว้เป็นวันแล้ว นะครับ ทดสอบแล้วหมุนดีแล้วจะเอาตัวใหม่เปลี่ยน นะครับ ตัวใหม่คือตัวนี้ ที่ซื้อมา เนี่ย เวลาเรายัดเข้าไป แกนนี้รู้สึกว่าจะเป็นสิบสี่มิล สิบสี่ จะมีสิบสี่มีสิบหกนะครับ อย่าง แอล จี Samsung พวกนี้ก็จะมี แอล จี นี่รู้สึกว่าจะเป็นสิบหกมิล Samsung พวกนี้ก็จะเป็นสิบสี่มิล ตัวนี้ก็สิบสี่มิล นี่คือตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปคือยาง ยางหุ้มตรงนี้เนี่ยมันจะ มันจะเป็นซีลกันน้ำรั่วลงไปด้วยนะครับ ตัวเก่านี่มัน มันหลวมแล้ว เนี่ย บางอันนี้ หลวมมากกว่านี้นะครับ แตกเลยก็มี ครับ นี่ก็จะใส่เข้าไปในตรงนี้นะครับ การที่จะใส่นี่ต้องใส่จากด้านโน้นเข้ามานะครับ ใส่จากด้านโน้นด้านหน้านะครับ แล้วยัดเข้ามา การยัดเข้าก็จะ ทำยากสักหน่อยนะครับ ยากาวนี่สักหน่อยนะครับ ยากาวตามรอบนี้เพื่อให้ความแน่นและเพื่อไม่ให้น้ำรั่วออกมา ถ้าน้ำรั่วลงมาได้ ตัวมอเตอร์อบแห้งตัวนี้จะไม่รอดนะครับ ว่าน้ำมันรั่วไหลตามแกนนี้ลงมาได้ พอลงมาแล้วก็ลงมาหาหม้อเอ้ยมาหาตัวขดลวดข้างในเนี่ย ทำให้ขดลวดช็อตไหม้ได้ แต่นี่ยังยังไม่ไหม้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ ยางกันน้ำตัวนี้นะครับ ยางกันน้ำที่เป็นบูทตัวนี้นะครับ ในเวลาเราใส่นี่คือต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ด้านขอบขอบที่ว่าเราต้องทากาวไว้นะครับ ทากาวไว้ด้วย <coughs> กาวยางกันว่าน้ำจะซึม ห้ามน้ำซึมรั่วลงมาเด็ดขาดนะครับ แต่ที่เปลี่ยนตัวนี้ก็เพราะว่าอันเก่านี้มันรั่วมันซึมนะฮะ รั่วซึมตรงที่แกนนะฮะตรงที่บูทเนี่ย อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว ถ้าให้ดีก็ทากาวตรงนี้ด้วยกันมันจะหลุดแต่ก็ไม่ค่อยหลุดหรอกครับ นะ กลัวมันจะหลุดออกไป อันนี้ก็ แล้วก็ ท่อปล่อยน้ำทิ้งของเขาไม่มีมานะครับ คือมันมันขาดไปแล้ว เราก็จะใส่ใหม่ ใส่ใหม่ เพราะว่า ท่อต่อน้ำเดนน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่นะครับ จะไม่ดีนะฮะต้องใส่ต้องใส่ เพราะว่าของเขามันขาดไปแล้ว คือเวลาเดนน้ำทิ้งลงมาแล้วมันจะไหลลงมาไหลลงมาแล้วมันจะมา มันจะมาชะล้างมันจะมากระแทกตรงนี้แล้วจะมีน้ำเจิ่งนองขึ้นมา กระเด็นเข้ามอเตอร์ได้นะฮะมันจะเด็นกระเด็นเข้ามอเตอร์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือน้ำที่มันจะปล่อยลงมาเวลามันลงมามันจะ เยอะนะครับ ก็ต้องใส่ ใส่เข้าไปตัวใหม่นะฮะยางยางเดรนน้ำทิ้ง นะฮะ อันยาวๆเหมือนงูนี่แหละ นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนบูชยางเสร็จแล้วก็ประกอบเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างปกติหมดแล้วอ่าทดสอบทดสอบดู อ่ะเครื่อง <coughs> ถังปั่นซัก ใช้งานปกติ นะครับ หมุนกลับหน้ากลับหลัง นะกลับซ้ายกลับขวาได้หมด ผมแห้ง หมุนนะครับ ยกฝาขึ้น ยกฝาขึ้นดับ มีเบรกนะครับ อันนี้คือลูกบิดเดรนน้ำทิ้ง เท่านี้แหละครับ กระบวนการเปลี่ยนบูชยางกันน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย หลังจากนั้นทำความสะอาดบ้างนิดหน่อยครับผม สวัสดีครับ